ยี่ห้อของเขานะแบรนด์เขานะครับมาล่าทางจู
เอ้ยชื่อโอ้โหสิริมงคล
คือจะบอกว่าเจ้าของเขาตายไปแล้ว
พระตั้งให้ปะเนี่ย ยัง
เขาเนี่ยจะเป็นคนแรกๆที่เข้ามากดไลค์
กดไลค์
กดไลค์
กูถามจริง
ไหน
เขาดูจริงป่ะวะ
ดู
ถ้าดูจริงทดสอบเลย
โอเค
พี่ผมชื่ออะไร ไอสัตว์นี่จริงๆก็
ไอโย หลงเมือง PP Dream come on yeah อ่ะอ่ะอ่ะ
หลงอะไรก็หลงกันไป หลงกันนักก็ไปพักบ้างไหม
yeah
หลงเพลงรักพวกคุณก็ฟังกันไปแต่ว่าหลงอะไรก็ไม่เท่าหลงเมืองรายการท่องเที่ยวอาทิเปรี้ยวเยี่ยวลาดถ้าหากคุณพลาดเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนรันให้วงการท่องเที่ยวมาสะเทือนโอเคหลงเมืองโอเค
ฟังแด Yeah
let's go
หลงในคำคนหลงในใจหลงในไทยหลงทางมีความคิดหลงไปใกล้ก็ไปไกลก็รู้ไปไม่ไปเดี๋ยวก็รู้ไงหลงเมืองดูจะติดใจ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลงเมือง
สวัสดีค่ะ
Backpacker สัปดาห์นี้ครับยังอยู่กับน้องหนิมคนึง
ค่ะ
ค่ะ
พิมพ์นั่นเองนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยพวกเราทั้ง4คนนะฮะอยู่ที่ดอยช้างก็เป็นสถานที่ที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถมาแคมปิ้งแบบข้างหลังนี้ได้นะครับฮัลโหล
ครับ
นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มาพัก
ใช่
ค่ะ
ค้างอ้างแรมตรงนี้
อ๋อ
เอาอย่างนี้หลังจากนี้เนี่ยคุยภาษาเมืองเนี่ย
ได้กะ
หนิมจะได้แบบเฮ้ยได้กลับมาใช้ภาษาคำเมืองได้
ได้เหรอ
แล้ว
อะไรมา
เราอะได้เหรอ
คนฟังก็จะฟังรู้เรื่องเหรอ
ได้กะไหมอู้กับเมืองจ้างก็น้อง
อู้กับเมืองอะ
จ้างกะ
อันสี่คนอู้กับเมือง
ได้กะ
วันนี้มีเมนูอะไรอย่างห้องน้องหนิม
วันนี้ วันนี้มีป่าจีเจ้า
ป่าจี
ป่าจี
เป็นป่าไอ้หยังก็
ป่าทับทิมเจ้าป่าทับ
ป่าทับทิมจีอันข้างๆป่านะอย่างนะ
มึงเหนือทางไหน ถามเลย
ฮะ
มึงเหนือทางไหน
เหนือตอนใต้ อันนี้อันหยังละกะ
อันนี้ก็ยังมุ่นเส้นเจ้าวุ้นไม่ได้นะคะ
วุ่น
วุ่น
งุ่น
งุ่นงุ่น
วุ่น
งองูนะคะ
งุ่น
วุ่นเซน
งุ่น
ยำวุ่นเส้น
เออ
ไส้หมูยอตังบนโรยด้วยผักฉีผักฉี
กระปืน
ผักกำเปินผักกำเปิน
ผักกำปืน
กำ
กูอยู่พระประแดง
พักก่อนพักก่อน
พักก่อนจะจบไหมเนี่ยวันเนี้ย
เมนูต่อไปคือ
ลาบไก่ใช่ไหมคะ
ลาบไก่ลาบ
ลาบไก่
ลาบไก่
ไก่ลาบไก่นะฮะแล้วนี่ก็
อืม
หมูย่าง
หมูย่างนะครับ
หมูย่าง
ค่ะ
คือทีเด็ดเนี่ยต้องทานคู่กับน้ำจิ้ม
เอางี้ ขอพิเศษได้ไหมอันนี้นะที่บอกให้คุณผู้ชมการที่กินหมูย่างให้อร่อยเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
มันจะต้องมีน้ำจิ้มที่คู่ควร อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่เรา import มา
ฮะ
จากอุรุกวัย
โอ้โห
ค่ะ
พริกเนี่ยเขาไปเก็บมาเลยนะยี่ห้อของเขานะแบรนด์เขานะครับมาล่าทางจู
เอ้ยชื่อโอ้โหสิริมงคล
คือจะบอกว่าเจ้าของเขาตายไปแล้ว
พระตั้งให้ปะเนี่ย ยัง
อ๋อยัง
แรงสุขภาพดี
อ๋อยัง แข็งแรงอยู่
นะฮะ
อ๋อโอเค
คือวิธีการกินให้อร่อยเนี่ย
อ๋อ
อ่า
นี่เทนี่เนี่ยลงไปก่อนงี้
ค่ะ
เทไปแล้วแต่ตามชอบอันนี้เนี่ยคือผงพริกหม่าล่า
หมาล่าเหรอคะ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้
อันนี้คือซอส
ต้องเขย่าก่อน
เขย่าอย่าเขย่าแรงเดี๋ยวแตก พอเขย่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเทผสม
ครับ
mixing กันอันนี้คือถ้าเกิดคุณผู้ชมจะเอาไปจิ้มนะเงี้ย
เวลาซื้อต้องซื้อสองอย่างนี้เหรอ
ซื้อสองอย่างไม่แพงหนิม
ชุดเท่าไหร่คะเนี่ย
เท่าไหร่
129แฟนเพจเขาก็มี
เฮ้ย
หมาล่าทางโจ
บ้า พิมพ์ภาษาไทยได้เลยเหรอคะ
เป็นภาษาจีน
อ๋องั้นไม่ต้องกินแล้วค่ะท่านผู้ชม
ไม่ต้องแดกเลยเหี้ย
นี่เห็นไหมแล้วดูตัวซอสเขาจะเข้มข้นมากเลย
อ่า
นะ
ข้าวคั่วล้วนๆเลย
เดี๋ยวมาชิมกันเดี๋ยวมาชิมกัน
อ่า
ได้ได้เดี๋ยวมาชิมเนาะ
นะครับ เดี๋ยวเรามานั่งปาร์ตี้กันไปแล้วก็พูดคุยกันไปทำความ
ค่ะ
ค่ะ
รู้จักหนิมให้เพิ่มมากขึ้นกว่านี้อีก
อ่า
นะครับเพราะว่าตลอด 2-3 EP ที่ผ่านมาเนี่ยก็เน้นไปทางกิจกรรมซะมากไป
ครับ
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็มาคุยกันอ่ะยายไหมคุยกับพี่หนิมไปเดี๋ยว
อ้าว
ไม่ก็วันนี้เห็นพี่หนิมแบบว่ามีการลงมือทำอาหารใช่ไหมแล้วโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปอยู่กรุงเทพอาหารเหนือก็แบบหาทานยากพี่หนิมแบบชอบทานอาหารยังไงคะเวลาอยู่ที่กรุงเทพ
เดี๋ยว อ๋อ ใช่ใช่ อยู่กรุงเทพก็จริงๆชอบอาหารเหนือเพราะว่าเราแบบคิดถึงบ้านอ่ะ
เออเนาะ
แล้วพอเราจะไปหาร้านอื่นทานกันเนี่ยนะมันก็แบบ ไม่ค่อยมีร้านให้เราทานสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยเลือกที่จะทำเองแต่ก็จะเป็นเมนูง่ายๆที่แบบที่บ้านทำอยู่แล้วเช่นผักกาดจอน้ำเงี้ยว
ใช่ น้ำเงี้ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คะ
basic ว่าถ้าจะให้อร่อยจริงๆอะต้องกลับมากินที่บ้าน
วันนี้ผมจะขออนุญาตถามในฐานะสุภาพบุรุษ
อ่า
เออ
เออ
ในมุมมองของสุภาพสตรีทั้งสองท่านเลยทั้งยายไหม
เออ
อ่า
ทั้งน้องหนิมด้วย
อ่า
ผู้ชายแบบไหนที่ผู้หญิงไม่ชอบถามยายไหมก่อนนะ
อย่างแรกก็ตะกะ
ความคิดทัศนคติ
ไม่ตะกะแบบการกินอะ
ตรรกะในการคิด
อ๋อแบบตะกะตะ
ตรรกะ
ตะกะ
ตรรกะอ๋อ
กาม ทำไมอ่ะผู้ชายตะกะยังไง
แบบอย่างเช่นแบบ เรากำลังคุยกันอยู่แล้วก็จะแบบกินแบบไม่อย่างเงี้ยเออจะไม่ค่อย
อ๋อเออเออ ไม่สนใจเราใช่ไหม
คืออย่างนี้หนิมพี่จะพูดให้ฟังมันไม่ได้หมายถึงผู้ชายทั่วไปหรอก
ชอบอย่างนี้เท่าไหร่
เออ
มึงอ่ะไม่ชอบพวกกูหรอก
มึงจะว่าพวกกูเนี่ย
ค่ะเราแบบคิดถึงบ้าน
คือหนูว่าไม่ได้ชอบพวกพี่หรอก
เออ
ล้อเล่นหยอกเล่นพี่เขาก่อน
อ้าว
ก็พี่เขาเป็นแขกอะ
อ่านิ่มก่อนนิ่มก่อนนิ่มก่อนอ่ะ
หนูเหรอก็เป็นผู้ชายที่แบบว่าพูดแต่เรื่องตัวเองสนใจแต่เรื่องตัวเองอะไร
อ่า
อ๋
เงี้ย
อ่า
มันก็จะทำให้ไม่มีเสน่ห์ในการคุยต่อแค่นั้น
อ
เออ
เอง
ครับ
อืม
เคยมีไหมประสบการณ์แบบนี้เนี่ย
มันก็มีบ้างค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนเราก็โอเคนะก็รับได้
ถ้าแบบคนที่มาจีบอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เจอที่แบบว่า feel bad ที่สุดอะไรเงี้ย
อืม
มาจีบหนิมแล้วแบบเฮ้ยรู้สึกแบบอีเจอการแบบตายแบบนี้แล้วอี
ไม่ได้เลยแบบนี้ไม่ได้เลย
เออเออ
อาจจะกินข้าวเลอะเทอะมา
ไม่มีหยด
ไม่อย่างงี้ไม่ถือว่าเลอะเทอะแต่ว่าเคยเจอคนที่แบบว่าทานข้าวเสียงดังมากเสียง
อ่า
เออแบบมีแบบจ๊อบแจ๊บอะไรอย่างเงี้ยอืม
ดังจนแบบสังเกตได้อะไรเงี้ยใช่
อันนี้คือพฤติกรรมและ
ค่ะ
ใช่
นิสัยอ่ะ
ก็ถ้าไม่คิดถึงคนอื่นอย่างเงี้ยก็จะไม่ชอบ
อื
เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่อะไรเงี้ย
ม
อืม
คืออะไรต้องแบบเอาตัวเองเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของโลก
อ่าประมาณนั้น
อย่างเงี้ยผู้หญิงไม่ชอบ
อืม
ใช่
มองหน้ากูทำไม
อืม
แล้วเอาแบบที่หนิมแพ้
อืม
ผู้ชายแบบไหน
ชอบ
ชอบสุภาพบุรุษค่ะ
อ่า
อ่า
คือมันเป็นความหมายโดยรวมมากเลยนะ
อันนี้เนี่ย ระหว่างสุภาพบุรุษกับโรแมนติกเลือกอะไร
ไม่เลือกได้ไหมทั้งสองอย่างได้ปะ
ทำไมอ่ะ
ก็อยากได้ทั้งสองอย่างอ่ะ
อ๋ออยากได้แบบสุภาพบุรุษด้วยโรแมนติกด้วย
อ่า
เอ อ
ไปอ่านการ์ตูนตาหวานไป
คำว่าลง
<laughs>
คำว่าโรแมนติกชอบแบบไหน
ไม่
พับดาวให้ถือว่าโรแมนติกไหม
ให้รู้สึกดี ไม่เป็นไรไม่ได้เล่นละ
ยุคไหนยุคไหน
พับดาว
ไม่ได้เล่นละ
ยุคไหน
กระดาษตัดแล้วพับเป็นดาว
ตั้งใจไป
ใส่ขวดปะ
โอนเงินเข้าบัญชีดีกว่าง่ายกว่า
ว้า
คุณผู้ชมครับ
หมายเลขบัญชีขึ้นเลย
2020 อยากโรแมนติกมีเงินเยอะๆคุณจะกลายเป็นคนโรแมนติกทันที
ให้โอนไวโอนให้ไว
โอนให้ไวโอนให้ไว
โดยรวมแล้วแบบสุภาพบุรุษหนูว่าน่าจะอยู่ที่เขาทำอะไรแล้วคิดถึงเราอะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่แบบเขาสบายอยู่คนเดียวอันนี้แบบกูทำได้กูทำได้แต่ว่าผู้หญิงคือแบบไม่ไหวอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ไม่เพราะอย่างพี่หนิมเนี่ยเขาก็เป็น working woman ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้วก็อยากมีคนที่แบบว่าเหมือนคอยถามว่าวันนี้เหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยก็ทำให้รู้สึกดีแล้ว
ใช่ใช่ อืม อ่า
ใช่
อ๋อ
แล้วอันนี้ผมบอกเลยนะ
ครับ
อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะมาแชร์กันนะ
ครับครับ
อย่างหนิมเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันต้องนึกถึงเราบ้าง
ใช่
แต่ถ้าแบบได้มาอยู่อะไรกันอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นว่าเวลาที่ลำบากโดย
อืม
อืม
เฉพาะการที่แบบมาแคมปิ้งกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหมบางคนนะเป็นผู้ชายเนี่ยต่อให้แบบอยู่ในเมืองนะเฮ้ยเป็นสุภาพบุรุษจริงแต่พอมาเจอลำบากอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่า มันไม่ได้
ก่อไฟไม่ได้บ้างไอ้ตอกสมอบกคือกลางเต็นท์นั่นนู่นนี่หนิมทำดิเพราะเวลามันเหนื่อยเนี่ยตัวตนที่แท้จริงมันจะออกมา
เป็นเออ เออเออ อ่า
ใช่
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 ใช่ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
แต่บางทีถ้าเกิดแบบเขาทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยปลาไหม้ค่ะคุณผู้ชมกลับปลาขอเชิญคุณผู้ชมกลับปลานิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอง
เอากลับเองกลับเองนะ
เออ
โอ้โหมัวแต่เมาส์กันนะฮะ นี่
โอ้ไม่ใช่ได้เลยนะ
ได้อยู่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 
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัย
อ่า
คุณหนิม
ค่ะ
ใครอ่ะ
คือคนที่นั่งข้างหลังเนี่ยคือผมอยากบอกว่าผมโคตรภูมิใจเลยรายการของเราเนี่ยถ้าไม่มีเขาเนี่ยก็จะไม่มียอดไลค์เขาจะเป็นคนแรกๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเนี่ยจะเป็นคนแรกๆที่เขามากดไลค์
อย่าบอกว่านี่เจ้าของบริษัท
กดไลค์
กดไลค์
แฟนเพจเรา
แฟนเพจเรา
นี่ขึ้นแฟนตัวยงเนี่ยคะ
ใช่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นไปใช่
จริงเหรอ
มีคนเดียวด้วย
เออ
คือทั้งเพจมีคนกดไลค์คนเดียว
เพียวๆเลย
เออเอางี้
ผมจะคุยกับเขาได้ไหม
ได้เขาชื่อว่าพี่แวร์
พี่แวร์
ใช่
เรียกสั้นๆว่าแวร์
แวร์
แม่ทราย
เรียกยาวๆอ่ะ
แวร์
ไอ้ไก่กูถามจริง
ไหน
เขาดูจริงป่ะวะ
ดู
ถ้าดูจริง
อ่า
ทดสอบเลย
โอเค
พี่ผมชื่ออะไร
ไม่รู้บอกแล้วว่ามือลั่น
นี่ไงไอ้ไก่มึงไปเอาใครมาไอ้ไก่
โอ้ยเขามุกเขามุกเขาเล่นมุกเขาเล่นมุกเขาเล่นมุก
ขออีกทีแบบจริงจังผมชื่ออะไร ไอสัตว์นี่จริงๆก็
เฮ้ยเหี้ยตัดนะตัด
ไอ้เหี้ย นี่จริงๆเลยกันเบอร์
เมื่อกี้เบอร์
เอา
ความกดอากาศมัน
อากาศเย็นอากาศเย็นอากาศเย็น
ผมชื่ออะไร
บอกจำไม่ได้
ไอ้ไก่
นี่รายการชื่ออะไรคะ
หลงเมืองโรทัสเตอร์
แค่นี้กูโอเคแล้ว
เขาอาจจะเขินกล้อง
ครับใช่ใช่
เพราะว่าเขาเป็นแฟนคลับนะ
โอ้ครั้งแรกครั้งแรก
คนที่ชื่นชมแล้วยิ่งมาเจอศิลปินดาราที่แบบชื่น
อ่าใช่
ใช
ชอบด้วย
่
เออ
และนอกจากเป็นแฟนคลับของรายการแล้ว
เป็นไรฮะ
เป็น FC ของน้องหนิมด้วย
เอ้ยจริงเหรออ้าว
จริงเหรอ
พี่ว่าเล่าให้ฟังหน่อยตอนที่
ถาม
AF5 ที่พี่ดูอ่ะ วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกียรติกับรายการมาก
ครับ ใช่
ค่ะ
นอกจากจะมีน้องหนิมแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็มีคุณแวร์
ครับ
ค่ะ
ที่เป็น FC ของเรานะครับ
FC FC
ครับ
ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าความสามารถของ FC ของเราเนี่ย
อ่าถูกต้อง
ที่ถูกปิดบังเอาตะเกียบมาฮะ ผมเอาฝรั่งเนี่ยวางบนศีรษะตรงนี้ปั๊บ
เดี๋ยวก่อนที่จะวางเดี๋ยวผมไปเชิญเขาลงมาก่อนดีกว่า
อ๋อโอเคโอเค
เชิญเขาลงมาก่อนพี่เชิญแป๊บนึงครับเชิญครับเชิญ
พี่แวร์เชิญด้านล่างหน่อยพี่
จริงอ่ะ
สวัสดีพี่แวร์อย่างเป็นทางการอีกครั้งครับคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นตามรายการทีวีน้องหนิมเคยดูไหม
สวัสดีครับ
อ่ะทำอะไรคะ
แบบเกมพันหน้า
เกมพันหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
หลายๆครั้งหลายๆเวทีนะครับเขาไปแสดงความสามารถมาแต่ว่าวันนี้ฮะในรายการหลงเมือง Backpacker ของเราครับ
ครับ
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเดี๋ยวผมเอาฝรั่งวางบนศีรษะตรงนี้พี่แวร์หลับตาแล้วเอาตะเกียบปาจุกเข้านี่ไม่มีพลาด
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมเสียบให้
จริงอ่ะ
จริงพี่
ศีรษะ
ไม่โกรธกันนะ
กูเห็นเงานะกูเห็นเงานะ
1 2 3
เมื่อกี้เขาทดสอบ
อันนี้ ตื่นเต้น
เขาตื่นเต้นเขาตื่นเต้น
เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการอะไรอย่างเงี้ยเอาเหมือนในทีวีเลยพี่ที่ผมเคยดูอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ หลับตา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 
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3โดนไหม
โดนโดนโดน
ฮะโดนเต็มเลยเต็มเลยแม่ฝรั่งนะหัวกูเลย แต่อันนี้หยอกกันเล่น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 ผู้ชม
นั่นสินั่นสิ
เฮ้ยไหนๆพี่แวร์ก็มาแล้วอยากจะให้แบบว่าพี่แวร์เนี่ยช่วยคอมเมนต์
อืม
คอมเมนต์อาหารก่อน
รสชาติอาหารวันนี้
อ่า
ใช่ไหม
อืม
ไอ้ซีมันไหนอ่ะ
ชิมน้องหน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 ิม
ชิมอันไหนก็ได้ค่ะ
อ่าเอาหมูดีกว่า
จัดการ
อ่
ง่าย
เป็นหมูเป็นหมู
า
ชิมน้ำจิ้มของพี่เขา
อ่
อ่
มา
า
า
ล่าทางโจเคยได้ยินชื่อคุณไหมบ้างไหม
ได้ยินเมื่อกี้
ครับผม
ถ้าอร่อยบอกอร่อยถ้าไม่อร่อยก็บอกตาม
บอก
ปลาทิ้งไปเลย
ที่พี่ชอบพูด
เป็นไงเป็นไงอร่อยไหมอร่อยไหม
ลงจริงไหม
จริงจริงเป็นไงเป็นไง
เป็นไปนี้
เค็มไปนิดนึงใช่ไหมหมายถึงว่าหมูนะ อ๋อ พี่ไปจิ้มโดนตรงเค็มมาดิมีมันมีเนี่ยมีตรงนี้เค็มหวานมันเผ็ดอยู่ตรงนี้กลมกล่อม
เออ
เอ้ยแต่ถือว่า
ครบรถครับครบรถ
โอเคอยู่ค่ะเพราะว่าถ้าปกติถ้าเขาชิมแล้วถ้าไม่อร่อยเนี่ยเขาจะบอกว่าให้โยนให้หมากินไปเลย
ใช่
อันนี้ถือว่าโอเค
นี่โชคดีมากเลยใช่แชมพูยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ขอบคุณมากครับพี่แวร์ครับสำหรับวันนี้
ขอบคุณมากค่ะพี่แวร์
แต่วันนี้มารายการของเราแล้วอย่าเพิ่งพี่
ขอบคุณครับ
ทางรายการเนี่ยก็มีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆมอบให้กับพี่แวร์ด้วยนะครับก็
เออใช่ใช่ จากรายการนะครับ
ถือว่าเป็นการขอบคุณนะครับที่ได้ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดนะครับวันนี้มีดารารับเชิญด้วยก็คือน้องหนิมเดี๋ยวจะให้
ใช่
จะมอบหนูให้พี่เขาเหรอ
น้องหนิม ให้น้องหนิมเนี่ยมอบของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆให้กับพี่แวร์ด้วย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นิดนึง
เป็นเซอร์ไพรส์
อ๋อ
เซอร์ไพรส์
เล็กๆ
อ๋อ
นิดนึง
น้อยๆจากทางรายการ
อ๋ออ๋ออ๋อได้ได้
ก็ให้น้องหนิมมอบให้
นี่นะคะ โอ๊ย
เดี๋ยวผมถือให้ก็ได้
ขอบคุณครับ มีสปอนเซอร์หรือเปล่า
ไม่ครับ
ไม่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 
ไม่ค่ะไม่
นี่
ครับผม
ก็มอบให้กับพี่แวร์ไปฝากติดตามรายการของเราต่อไปด้วยนะครับ
ไปแล้วเนาะ
ใช่จริงไหมเนี่ย ใช
กดไลค์คน่แรก
กดไลค์คนแรกเลยนะพี่นะ
อืม
สนุกหนานนุกหนาน
สนุกสนานนะ
ค่ะ
ส่วนพรุ่งนี้
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ
ใช่
อ่า
เป็นร้านกาแฟบ้าง
ใช่
อ่า
นะครับเป็นร้านกาแฟชิ
ใช่
อ่าฮะ
บนดอยช้าง
คๆบนดอยช้าง
ถูกต้อง
ว้า ว
นะฮะ
มาเที่ยวทั้งทีก็ต้องมาถ่ายรูป
ใช่เพราะที่จริงบนดอยช้างเนี่ยมีร้านกาแฟค่อน
ค่อนข้างเยอะเพราะว่ากาแฟเขาดัง
ข้างเยอะ ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศ
ครับปาร์ตี้ใช่
นักร้องอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นักร้องอยู่ตรงนี้
โอเค
ต้องทำยังไง
ได้
อ๋อมีกีตาร์มาด้วยเหรอ
มีค่ะ
เดือน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันทิ้งภาพบรรยากาศกับพี่โจกับน้องหนิมร้องเพลง
เอาเพลงอะไรดี
ถ้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ เห็นบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวัน มีบ่าวมาแอว มาอู้ มาแซวเป็นคน ละปูน ถ้าเจ้าจะเลือกเอาไผ่ ไอ้บ่าวเจียงไฮ้ ชื่อแก้วมาลี ไอ้กองคนแปรเขียวสูนไอ้คำไอ้มูลไอ้สมไอ้มี
เช้านี้นะครับเราก็ตื่นขึ้นมานะครับด้วยความสดใส ทำไรอะยายไหม
กำลังปรุงหมูอยู่เดี๋ยวเราจะปั้นเป็นก้อนแล้วก็ไปใส่หม้อไปทำเป็นข้าวต้มไงคะตอนเช้า
คือ ต้องบอกว่าวันนี้แขกรับเชิญเป็นสุภาพสตรีสาวสวยเป็นศิลปินดาราที่มีชื่อเสียงขนาดนี้เราจะแบบให้เขามากินแบบธรรมดาไม่ได้
อืม ค่ะใช่ ใช่ใช่
เราต้องแสดงศักยภาพเฉิดฉายฉายแสงทำเมนูที่แบบ
ฉายแสงเหรอ
เฟี้ยวๆให้เขากินวันนี้มีเมนูอะไรบ้าง
วันนี้มีข้าวต้มหมูค่ะแล้วก็มีไส้กรอกมีไข่ลวกมีขนมปังปิ้ง
หนูรับผิดชอบข้าวต้มไปเดี๋ยวพี่จะทำเป็นแบบพวก American breakfast
โอเค
เดี๋ยวพี่จะไส้กรอกไปตากแดดก่อนไส้กรอกแดดเดียว อ่ะตอนนี้หนิมโอ้โหนี่อาบน้ำเพิ่งเสร็จใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
ไง
สวัสดีค่ะ
ดูสิเนี่ย
ต่อ
อร่อยจนต่อจะต่อย
อืม
เฮ้ยเอาไปสู้
เชี่ยยุ่งเชี่ยอะไรกับข้าวต้มเนี่ย
ดูอาจารย์คงซะก่อน
บริกรรมคาถาเสร็จปุ๊บ
ต่อ
มันตีได้พอดีเลย เชิญน้องหนิม
ค่ะ
วันนี้เนี่ยพี่กับยายไหมแล้วก็ไกด์เนี่ยตื่นขึ้นมาทำกับข้าว
ค่ะ
ครับ
อยากจะให้น้องหนิมเนี่ยได้ลองสัมผัสรสชาติอาหารชาวแคมป์ดูข้าวต้มหมูสับทรงเครื่องนี่ไม่ใช่ไข่ธรรมดา
ไข่อะไร
ไข่ลวกจับเวลามาอย่างดีนี่เป็นไส้กรอกไม่ใช่ไส้กรอกธรรมดา
ใช่ค่ะ
ไส้กรอกอะไร
หนังกรอบ
ไส้กรอกหนังกลับ
หนังกรอบไม่ใช่หนังกรอบ
หนังกรอบอ๋อ
หนังกรอบ
มีขนมปังนะฮะอ่ะเดี๋ยวมากินมื้อเช้ากันดีกว่า
ค่ะ
ครับ
โอเค
ค่ะ
นะครับลุยเลยลุยเลย
มา
คุณผู้ชมเจ้าติดตามรายการอบจเจียงใหม่ตะลุยชุมชนให้ดีพอทุกตีที่เฮาไปเฮาจะพาคุณผู้ชมไปดูว่ามุมไหนถ่ายรูปงาม แล้วก็ติดตามรายการนี้พร้อมกับตยฮอยมาถ่ายรูปที่แจงปาไปให้ได้นะเจ้า
เอ้ย อ่ะมาน้องหนิมเชิญเดี๋ยวไหมมา เมื่อยไหม
เมื่อยมาก
พอสมควรเลยทีเดียวเชียว
เมื่อยมากจ้า
นะครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราออกจากที่พักเราแต่เดี๋ยวจะพาหนิมเนี่ยมาชิลร้านกาแฟ
ค่ะ อ๋อดอยช้าง
ทานข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอาจจะแบบง่วงๆหน่อย
ค่ะ
นะฮะไปหาอะไรสดชื่นกินกันดีกว่าวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านวาโยคอฟฟี่
ไป ยาโย
ยาโยหรือวาโยวะ
ยาโย
ยาโย ยาโย
ยาโยยาโย
ยาโยนะ ไปยาโยอยู่ตรงนู้น หนิมเดี๋ยวเราสั่งเครื่องดื่มกันก่อนดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ได้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือยาโยคอฟฟี่เมนูแนะนำที่เป็นกาแฟคือ
นี่ค่ะ signature สามเมนูนี้เลยค่ะ
นี่ไงนี่ไง
ยูสุ
ค่ะ
Kiss me softly Sugar Man
แม
ค่ะ
Kiss Me Softly นี่เป็นร้อนหรือเย็นคะเนี่ย
ภาษาอังกฤษไหม
จะเป็นเครื่องดื่มเย็นหมดเลยนะคะ จะมีเอสเปรสโซ่ช็อตทั้ง 3 เครื่องดื่มเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อเอองั้นเหมือนก็ขอแบบ
อ๋อมีหลายอย่างมีหลายอย่าง
อยากกินอเมริกาโน่ไงพี่ขอ drip กาแฟสดน้องไหมสั่งดีไหม
หนูเอายูสุก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ป่ะ เราขออันนู้นดีกว่า
พี่โจอะเอาอะไร
อะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้มีให้เลือกสองแบบเหรอคะ
สวัสดีครับ มีทั้งหมด 3 แบบครับ ผมมี Natural มี Honey อ๋อ Arabic หมดแล้ว
ดมได้ใช่ไหมคะ
ดมได้ครับ แต่ว่าตัวนี้น่าจะเก่านิดหนึ่งนะครับ ผมอยากให้ดมตัวนี้ครับ
มันจะมีกลิ่นน้ำผึ้งเหรอคะหรือ
ใช่ครับเป็นแบบ semi wash
เอาค่ะ
พี่โจชิมกาแฟชิมเลย
หนิมไงหนิมไง
ชิมทุกอย่างเลยนะ
วันนั้นครับเรา
แต่คุณจะให้ดิฉันชิมทุกอย่างเลย
หนิมทางกาแฟไง
ใช่ใช่
ต้องเป็น Lady First ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ Lady first
Lady First
ส่วน Gentleman before
ใช่ครับ
อ่ะผมถามแบบคนไม่รู้เรื่องเลยนะ
ครับ
ดริปกาแฟเนี่ยทำไมต้องดริปกาแฟด้วย
อุปกรณ์
จริงๆ แล้วการดริปกาแฟเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการฟิลเตอร์ เพราะว่าต้องการรสชาติจริง ๆ ของตัวกาแฟ ซึ่งเราไม่ได้ผ่านเครื่องอัด เพราะฉะนั้นการทำกาแฟดริปเนี่ยส่วนใหญ่ก็เลยจะเป็นกาแฟที่ทำเป็น micro lot หรือ กาแฟที่ต้องการ character ของกาแฟตัวนั้นๆ
แล้วหนิมเลือกตัวไหน
Honey ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ อยากจะลองดู
นี่ natural
เขาบอกว่าจะได้กลิ่นของแบบน้ำผึ้ง
อ๋อเหรอ
แต่ว่าไม่ได้ผสมน้ำผึ้งลงไปนะ
อ๋ออะไรครับ
อันนี้มีขายไหมคะ
เอาสักนิดก็ได้วะ
ถ้าเกิดแบบอยากไปทำที่บ้าน
อะไรทำที่บ้านมีครับ แต่ว่าขออนุญาตจัดส่งพอดีว่าเสาร์อาทิตย์เมื่อวานขายหมด
อ๋อขายหมดขายดี
อันนี้ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่
ใช่ครับ
พอดมได้แต่อันนี้ไม่ไหวเลย
ถ้าเป็น natural เนี่ยมันเป็น winey ครับมันเป็นการหมัก เพราะฉะนั้นการหมักเนี่ยมันจะได้เป็นโทนของความเป็น winey คาราเมลแล้วก็มีความเป็นกลิ่นดอกไม้โทนหนาว เป็นโทนสว่าง
อันนี้เนี่ยเราได้เมล็ดกาแฟคั่วบดมาเสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปเราต้องทำไงฮะ
ขั้นตอนต่อไปก็เอาไปบดครับ
บด
ใช่ครับ
สมมติว่าบดเสร็จแล้วยังไงต่อ
drip ต่อครับ
อันนี้คืออะไรฮะเนี่ย
อันนี้ผมชั่งครับ เพราะว่าผมจะได้หาอัตรา ratio ของน้ำกับกาแฟที่ผมหาโปรไฟล์ของตัวนี้
5-6 โมงจะได้กินไหมครับเนี่ย
ได้กินแน่นอนครับ
ยูซูยูซู
น้องสายไหมนี่
ใช่ครับ
เป็น signature ของที่นี่นะคะ
นี่ของพี่มาแล้ว
ไหนนะ
เนี่ย
แพม
อันนี้อะไรแมคคาเดเมีย
อ้าว salt caramel macadamia on top
อูช้อนเขาดูแบบ
นะเก๋
อลังการนะ
จะโอ้ยโทษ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 
ชิ้นละ90 เล่นให้มันดูราคาด้วย
เป็นไงคะ
อร่อยมาก จริง
คือไม่ค่อยเชื่อคุณแล้วไง
แบบพี่โจ
ชอบหลอก
ไม่ค่อยน่าเชื่อ
ๆด้วยความมันของแมคคาเดเมีย มีความเค็มเบาๆ แล้วหอมชีส
เอออร่อยว่ะ
นะเรื่องจริง
เมคาเมียก็จากดอย
เนี่ยตั้งแต่3เทปมาเนี่ยพูดจริงสุดแล้ว
อ้าวนี่อร่อยจริงอ่ะส่วนนี้ชิม
ทำไม
รู้สึกภาวะเหมือนกันนะ
ของพี่ไม่เป็นไรอยากให้เขาชิมหนูชิม
ถ้าเป็นแบบนี้เราควรจะต้องคนหรือว่าเราต้องค่อยๆดูดจากข้างล่างขึ้นมา
ดูจากข้างล่างขึ้นมาครับ
นี่ก็เสิร์ฟมาพร้อมกับแบบไอซ์บอล
เฮ้ยมันต้องเป่าเหมือนที่เรากินอะไรนั่นบอก
อะไร
ไอ้พวกที่มัน
ไปไหนก็ไป
เพราะว่าจะมีข้างล่างก็จะมีแบบผลของ puree ซึ่งมันจะได้ความหวานแล้วก็จะได้ความเป็น body จากกาแฟใช่ครับมันก็จะมีความแบบคลุกเคล้ากัน
เอาเลยเหรอคะ
นี่มานี่คือขั้นตอนการ drip แล้วใช่ไหมฮะ
ขั้นตอนการ drip ครับก็คือหลังจากเราได้ให้ดมก่อนนะครับให้ดมเมื่อกี้คือดมเป็นเม็ดอันนี้คือดมที่บดมาเรียบร้อยแล้ว
หอม
หอมขึ้นเหรอ
ก็เหมือนเดิมไหม
ตึ๊บเลย
เราชอบดมกลิ่นกาแฟเอ้ยแต่มันมีความ
ใช่ครับมันจะมีความเป็นหวานหวานตบท้ายแล้วก็มีความเป็นกลิ่นดอกไม้นิดๆหน่อยๆใช่ครับอันนี้ sensory เก่งมาก
โอ้นี่คือเป็นคนที่แบบ taste ดี
ใช่ครับ taste ดี
เฮ้ยไม่ธรรมดา
คอแฟนี่ไม่คอแฟใช่ป่ะ
เพราะนั้นเดี๋ยวผมล้างกระดาษนะครับ
อันดับแรกต้องล้างกระดาษก่อน
อันนี้จะเป็นกระดาษสำหรับ drip โดยเฉพาะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่เททิ้ง นี่พี่เป็นไรสั่นอ่ะ
เจอคนสวยแล้วสั่นครับพี่
อ๋อตกใจคุยอยู่ดี
นานๆอยู่บนดอยได้เจอสาวสวยที
ๆ
หมายถึงเราหรือเปล่า
เฮ้ยก็นั่งอยู่ตรงนี้คนเดียว
ใช่ไหมพี่
คุยตั้งนานพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อน้องบีครับ
น้องบี
ครับ
พี่น้องบี
พี่น้องบีทำไมมีเปียผมข้างหลังด้วยอ่ะ
อ๋ออันนี้แหละครับอันนี้เป็น traditional ของอาขาครับเป็นทรงผมดั้งเดิมของคนอาขา
ปามีดได้ป่ะพี่ปามีด
ไปไม่ได้เป็นที่มาของโลโก้ครับ
แปลว่าอะไรคะ
ฮาเจยาโยแปลว่าเป็นคำว่า gentleman
ยาโยคือคำว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ gentleman ถ้าเป็นภาษาไทยคือสุภาพบุรุษจำไว้นะถ้าแบบเจอหนุ่มๆอาขาเอ้ยแบบคุณแบบยาโยมาก
ฮาเจยาโยครับ
ฮาเจยาโย
ฮาเจหมายถึงอินซีครับคือเราเปรียบเสมือนว่าผู้ชายชายฉกรรจ์ที่แบบพร้อมที่จะเป็นสุภาพบุรุษละดูแลปกป้องชนเผ่าชาติพันธุ์ตัวเองเป็น leader เป็นผู้นำละเราก็มองว่าก็ให้เป็นสัญลักษณ์เหมือนกับ eagle ที่แบบอินทรีที่อยู่บินที่สูงเห็นแบบวิสัยทัศน์อะไรเงี้ยครับ
ที่หนึ่งเสิร์ฟแค่นี้เหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
จะอิ่มไหม
อันนี้ช่วงแรกไม่ใช่ครับช่วงแรกเป็นการบูมครับ ใช่ครับแต่ว่าช่วง2เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่2ก็คือช่วงของการทำกรด acidity ครับ คือช่วงใช่ครับ acidity ช่วงนี้เนี่ยเราจะเลือกเอาเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมากหรืออยากจะให้กลิ่นอะไรออกเราอยู่ในช่วงของช่วงที่2ของการ
อยู่ที่การดริปน้ำเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างน้องหนิมพามาชิลร้านกาแฟที่นี่
โอ้ยต้องบอกว่าประทับใจมากจริงๆร้านนี้คือเห็นในเพจต่างๆมาเยอะ
จริงปะเนี่ย
เขาเยอะแล้วเราก็อยากมาอยู่แล้วก็ ไม่รู้มาก่อนว่าจะพา
เป็นจังหวะเหมาะพอดีโอ้หน้าฟินนี่ยิ้มตั้งแต่ลงรถตู้นี่ยิ้มตลอดเลย
คือกาแฟที่เนี่ยเขาดีมากแล้วพอมาได้คุยกับเจ้าของร้านนะคะ
ครับ
เนี่ยเขาก็แบบพูดถึงแรงบันดาลใจของเขาในการสร้างร้านนี้ขึ้นมาเพื่อให้ชนเผ่าคนอาขาเนี่ยเขามีรายได้ด้วยแล้วก็ที่เนี่ยดอยช้างเขาปลูกกาแฟกันหมด พี่เขาจะมีความรู้เรื่องกาแฟมากอยากให้ทุกคนมาแล้วก็
ไปนั่งคุยกันนะ
ใช่ใช่
พี่น้องบี
ใช่ตรงที่ดริปกาแฟค่ะเขาดีมาก ฟังแล้วแบบ
ยังไม่อยากไปก็เดี๋ยวทิ้งไว้ตรงนี้
ไม่ได้
แล้วบอกพ่อแม่มารับเอาเอง
ได้เหรอ ตาค้าง
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของทริปนี้แล้ว เป็นยังไงบ้างได้มาร่วมสนุกกับพวกเรา3 วัน 2 คืน
ก็ต้องบอกว่าเป็นการมาเที่ยวที่ได้สัมผัสธรรมชาติมากๆขอบคุณมากค่ะที่ชวนมาเราก็ไม่ได้แบบมาสัมผัสบรรยากาศของเชียงรายแบบเนี้ยได้บ่อยๆปกติเชียงรายเราก็จะแบบจะไปดูวัดอะไรเงี้ยดูศิลปะก็อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะที่ได้เที่ยวแบบ adventure ได้นอนแคมป์ฝนตกใส่บ้างผิงไฟบ้าง
ที่นอนแข็งบ้างปากปลาย
ใช่ ก็สุดท้ายคือ complete ที่นี่ ต้องบอกว่าดีมากประทับใจมากค่ะอยากให้ทุกคนมาแล้วก็มาชิมกาแฟที่ร้านยาโยคาเฟ่ที่นี่
นะ
เลย
แล้วให้พี่หนิมเนี่ยฝากผลงานหน่อยว่าเราสามารถติดตามพี่หนิมได้ที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ผลงานในวงการบันเทิงนะคะเดี๋ยวก็มีเรื่อยๆก็จะมีละครด้วยนะคะแล้วก็มีเพลงเดี๋ยวก็คงมีออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันก็ฝากติดตามทาง IG ก่อน
แบบ IG ฝาก IG ก่อน
IG นะคะหนิม _ คนึงพิมพ์ค่ะ NHIM _ คนึงพิมพ์หรือว่าใครที่เล่น Facebook อยู่ก็ไปติดตามแฟนเพจได้ค่ะหนิมคนึงพิมพ์เหมือนกัน
นะครับก็สะดวกช่องทางไหนมี YouTube ด้วยพี่เพิ่งกด subscribe ไป
YouTube ค่ะหนิม Official ค่ะไปกด subscribe กันได้นะคะก็จะมีเพลงที่ลอง cover ด้วยแล้วก็รวมถึง vlog ต่างๆเวลาเราไปเที่ยวไหนก็จะถ่ายเก็บไว้แล้วก็อยากจะมาให้ทุกคนได้ดูไปกับเราด้วยได้เหมือนไปเที่ยวด้วยกัน
ครับผมนี่คือสาวสวยมากความสามารถอีกหนึ่งคนครับคุณผู้ชมครับฝากติดตามผลงานของน้องสาวมากความสามารถคนนี้ด้วยนะครับวันนี้นะฮะทางรายการของเรานะครับก็มีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆมอบให้กับน้องหนิมนะครับก็เป็นเสื้อแบรนด์ประตูผีนะครับที่อยากจะมอบให้กับใครเอาไอ้ผีบางบทนี่ไปกับชีวิตกูที
ไม่น่ากลัวมาก ซอมบี้เหรอ
ได้ถ้าคุณกล้าแลกได้คุณไกด์หลังกล้องคุณเห็นไหมใครยืนอยู่ มอบเป็นของที่ระลึกให้กับน้องหนิมนะครับ
น่ารักมากเสื้อสวยมาก
สวยงามสวยงาม
ดวง
ดวงออกแบบตัวนี้
ซื้อที่ไหน
ตัวนี้
ซื้อได้นะครับ
ที่เพจประตูผีค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น limited นะคะ เจอดวง
เราผลิตมาไม่มากครับรุ่นนี้นะครับ
4,000 ตัว
น้อยไป limited ตรงไหนผลิตกันหลักหมื่นหยอกเล่นหยอกเล่นไม่กี่ร้อยตัว
ค่ะ
นะครับ
รีบซื้อ
ก็ไม่ได้มีแค่ลายนี้เนาะก็สามารถไปติดตามที่แฟนเพจประตูผีได้เพราะว่ามีหลากหลาย
นี่ไง
ใช่สามารถใส่ได้หลายสไตล์แบบเป็นเชิ้ตเป็นลายผีผีลายอะไรก็สามารถไปเลือกดูได้ค่ะมีหลายสไตล์
ถูกต้องวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบคุณน้องหนิมด้วยขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะพี่ๆทุกคนด้วยค่ะ
นะครับส่วนคลิปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปไหนนี่อุ้ยพี่
เดี๋ยวก่อนปิด
อันนี้นี่คืออะไรครับพี่
เจ้าของร้านที่ดิฉันภูมิใจนำเสนอมาก
อันนี้เป็นตัว natural บวกกับ honey
อ๋อ blend ตัวนี้ blend
ความเป็น winey จะมีความหวานกว่าแล้วก็กลิ่นที่มันฟุ้งฟิ้งกว่า
อุ้ยฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งกิงกล่องแก้ว
ใจคอกาแฟอย่างเรามาก
อ่ะ EP หน้าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้นฝากติดตามด้วยนะครับกับหลงเมืองแบ็คแพคเกอร์นะฮะวันนี้เราทั้ง4คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ดูละเมียด
ต้องซิปนะต้องซิปนะ
นี่คารวะหนึ่งจอกแม่นาง
ไม่กินหลอกดิไม่กินหลอกดิไม่กินหลอกดิอย่าหลอกคนดูดิ
ฮะ
อย่าหลอกคนดูดิ
เนี่ย
ไม่เท่าหลงเมือง